ใช่ไหม PPTV
อยากจะให้ใช่ครับ PPTV อยากให้พี่พูดเป็นสไตล์
ก็
พี่หน่อยโอเคนะ
ถ้าเกิดว่างจาก อยู่กับครอบครัวแล้วก็ ไม่ได้ดูเรื่องประชุมสภาก็มาดูนางงามบ้างก็ได้นะคะ วันนี้ดิฉันว่างแล้วก็ ไม่ได้เลี้ยงไก่แล้ว ติดตามมาดามฟันนี่ใน TikTok ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ับขอบคุณมากครับโอ้ย มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเขาสัมภาษณ์อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดู แป๊บนึงนะแป๊บนึง อ๋อยูยี่ยูยี่ด้านนู้นใบตอง <laughs> เนี่ยก็เป็นยูยี่นะฮะ นี่ก็ใบตอง เรามาอยู่ด้านนี้ เรามาอยู่ด้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามารอดูน้องจะเดินออกมาเนาะแป๊บหนึ่งนะฮะ มีใครอีกจะเดินออกมาอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ ทุกคนครับผมพยายามจะหานะครับเหลือใครบ้างเหลือใครบ้างตอนนี้ ถามหน่อย เหลือใครบ้างได้ข่าวรอบนี้ วันนี้ใช่ครับวันนี้ครับเชอเอมตอนนี้ยังไม่ออกมาเลยนะครับพี่พยายามหาอยู่นะครับพยายามหาอยู่นะครับ ไม่เข้าสภาเหรอจ๋า ใครเรียกอ่ะ ใครเรียกเราวะ ก็เดี๋ยวพยายามดูนะฮะ น้องยูยี่ครับ ยูยี่นี่นะฮะยูยี่ของเราก็กำลังถูกสัมภาษณ์อยู่นี่สาวสวยของเราอีกคนหนึ่งกลับแล้ว นะฮะ น้องๆก็น่าจะแบบไปกันเยอะโอ้ยพิธีกรของเราเราตามมาพี่ยุ่งอยู่ไหมครับผมขออนุญาตหน่อยนะครับพี่ดูให้หน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้อยากจะบอกว่าตอนนี้ทางเพจผมเนี่ยเขามอบมงให้พี่แล้วนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ตั้งแต่รอบที่แบบว่า
อุ้ยเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเผื่อว่ามันจะเหมาะ
<laughs> โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นไงบ้างพี่วันนี้บรรยากาศครับ
ก็ดีค่ะบรรยากาศดีมากแล้วก็ที่สำคัญคือว่าประทับใจกับน้องๆ เพราะว่าสับกันออกมาได้แบบสวยงามและที่สำคัญคืออุ้ยรอบนี้มีม้ามืด
ใช่พี่
คือมีความรู้สึกว่าคนนี้แบบรอบที่แล้วเราไม่ได้เห็นเขาสักเท่าไหร่แต่รอบนี้อะไรลูก
ก็เห็นแบบว่าคือพูดไปด้วยแล้วก็มองอึ้งไปด้วยใช่ไหม
มองต้องทั้งอ่านทั้งพูดแล้วก็ในขณะเดียวกันแม่ปุ้ยก็สั่งการอยู่ด้านข้างตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นต้องมีสติหนักมาก
ใช่ใช่
แล้วสิ่งที่ลุ้นสุดก็คือกลัวนางงามตกน้ำแต่ว่าไม่มีใครสติหลุดเลยคือเลิศมาก
นั่นไง เลิศมากแล้วถามย้อนกลับไปในรอบที่แบบว่า
ค่ะรอบนู้นออดิชั่นใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ใช่ออดิชั่น พี่เขาแบบว่าได้บอกพี่ไหมว่าเฮ้ยพูดแบบคือน้องพูดผิดคือพี่แบบใส่เข้าไปแบบนี้
เขาไม่ได้บอกค่ะเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้บอกเขาได้แต่บอกว่า
เหรอ เลิศมากคนชอบมาก
คือเขาอยากทำเป็นคอนเซปต์กำจัดจุดอ่อนประมาณนี้เพราะว่าจุดอ่อนของ
อ๋อนี่ไง
Miss Universe Thailand เนี่ยที่เรายังไม่ได้มงสักทีเพราะเราชอบไปพลาดในการได้ keyword ที่มันชอบท้าทายประเทศไทยแล้วก็พอน้องไปเจอรอบนั้นก็ประมาณฝ่อตกเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่า อันนี้คือจุดอ่อนของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่อยากให้มีจุดอ่อนนี้ เราถึงเอา keyword มาฝึกกันแล้วฝึกกันอีก
อืม เออเออ
เสร็จแล้วพอเราได้มีโอกาสฟังแล้วเด็กเหมือนกับแบบท่องของตัวเองมา แล้วคงตื่นเต้น สติหลุด
เออ
แล้วพอตอบคำถามเสร็จปุ๊บ เอ๊ะพี่เชอรีเขาก็พยายามอยากจะช่วย
เออ
เสร็จปุ๊บเอานางก็ยังไม่พยายามเข้าใจว่าเขาจะช่วยนึกออกไหมคะ
เออ
เราก็เลยต้องแบบเดี๋ยวนะคะลูกเขาถามว่าอะไรคะ ทวนคำถามค่ะ อย่างเงี้ยคืออันนี้เสียบเองค่ะ
เลิศเนี่ย คือเลิศมากเลยอ่ะ
ก็เสียวอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าพี่ๆจะมาทัวร์ลง <laughs> ใช่กลัวมาก
จะทัวร์ลงหรือเปล่าใช่ไหมแต่ปรากฏว่าทุกคนต่างมอบมงให้หมดเลย
ขอบพระคุณมากค่ะเพราะจริงๆคือความคาดหวังของเราคือเราอยากให้ทุกคนไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเข้ารอบทุกคนต้องได้เรียนรู้
อืม ครับ
คือวันนี้อยู่มาสมมติว่าอยู่ตกรอบแต่อยู่ได้อะไรกลับไป
อืมอืม
มันต้องทำให้เราพัฒนาตัวเองจะมากจะน้อยต้องได้ เพราะฉะนั้นจะไม่ปล่อยให้ใครผ่านไปเลยด้วยความรักเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนพัฒนา
แล้วในรอบต่อๆไปเนี่ยพี่ปุ้ยได้ทาบทามพี่ให้แบบว่ามาสอนน้องๆอะไรอย่างนี้บ้างไหมอ่ะ
ก็ปุ้ยก็บอกว่าถ้าจัดเวลาได้นะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังรอดูว่าพอน้องๆเข้ากองแล้วนะคะเขามีคิวมีอะไรตรงไหนได้บ้าง
อืม ครับ
ก็
อืม
อาจจะมีโอกาสเพราะปีที่แล้วก็มา
อืมครับผม
นะคะเพียงแต่ว่าตอนที่ปีที่แล้วมาก็มาแบบเงียบๆแล้วไปแบบเงียบๆนะคะ อาจจะไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะว่าตัวปุ้ยเองก็เป็นโค้ชด้วย
<laughs> อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ามีประโยชน์ก็อยากทำเพราะอยากเป็นส่วนหนึ่ง
ครับผม
เพราะว่าในเรื่องของการประกวดนางงามไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
แล้วผมขออนุญาตถามอีกสักคำถามหนึ่งนะครับ 30คนเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยเราเป็นห่วงเรื่องของการพูดเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างที่น้องๆต้องปรับเยอะเลยครับพี่
ค่ะ คือเอาจริงๆต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่อนข้างเก่งนะคะกับการพูด
อือฮึ
เพราะว่าเขามีการฝึกตลอดทาง
ครับ
คนเราจะดีขึ้นได้ต้องฝึกเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
practice make perfection นั่นหมายความว่ายิ่งคุณฝึกคุณยิ่งได้รับโอกาส
ครับ
แล้วก็ความสามารถคุณก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เขาไม่ได้ฝึกแค่ keyword
ครับผม
บางทีเขาก็ให้น้องช่วยไลฟ์ช่วยสปอนเซอร์บางนู่นนี่นั่น
เลิศ
แล้วเราก็เห็นศักยภาพของเด็กหลายคนที่
อืม
สามารถที่จะแบบ จับประเด็นได้แล้วก็สามารถพูดถึงสินค้าได้แบบดีนะคะแล้วก็มันทำให้เขาตลอดทางยิ่งฝึกยิ่งเก่ง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ไม่ค่อยห่วงมาก อาจจะห่วงนิดหน่อยตรงว่าเวลาตื่นเต้น
อืม
มันอาจจะมีการใช้แบบควบกล้ำผิดที่ผิดทาง
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นอยู่ แต่มันก็ยังไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่มากค่ะ เพราะสุดท้ายเรื่องเหล่านี้ฝึกได้
แล้วในเวทีใหญ่เนี่ยจำเป็นไหมครับว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษหรืออะไรพี่ถ้าพี่มอง
เอาจริงๆพี่ว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลย
เออ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าในแง่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราถนัดภาษาไหนแล้วเรามั่นใจเนี่ยใช้ภาษานั้นเลยเพราะบนเวทีอนุญาตให้มีล่ามและการใช้ล่ามไม่ได้ถูกตัดคะแนน
ฟังนะทุกคน อืม นั่นไง
เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวล สู้ว่าถ้าเราภาษาไม่เป๊ะ
อืม
นะคะ แล้วเราบังเอิญได้มงเนี่ยเราก็ยอมใช้ล่ามดีกว่าแต่ถ้าบังเอิญว่าเป็นคนภาษาเป๊ะแล้วอย่าเรียกล่ามมาเพราะคะแนนเสีย
ครับผม อ๋อ
เพราะเขารู้ว่าศักยภาพคุณมีแต่การที่คุณเลือกใช้ล่ามเอ๊ะอยากขอคิดนานกว่าคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณกังวลหรือเปล่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราว่ากองใหญ่เขาก็แอบดูเหมือนกันว่าแต่ละคนศักยภาพเบอร์ไหน ถ้าศักยภาพแบบภาษาอังกฤษแบบ influent มากพูดได้ดีมาก
อืม
แต่เลือกใช้ล่ามเอ๊ะอยากคิดนานกว่าเพื่อนใช่ไหมเพราะว่าอ้างว่าจะใช้ล่ามเพื่อที่จะคิดยาวอย่างเงี้ย
อ๋อมันมองได้ เลิศ
เพราะจริงๆเขาให้เราคิด30วิอ่ะ
เออใช่ใช่
แต่ถ้า you ใช้ล่ามเหมือนกับ you ฟังภาษาอังกฤษมาก่อนแล้วแล้วก็ร้อยเขาแปลไทยระหว่างนั้นประมวลคำตอบ เนี่ยมันไม่โอเค
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ถนัดใช้ล่ามไปเลยค่ะ ไม่ผิดกติกา แต่ถ้าเราถนัดภาษาอังกฤษได้ฟาดไปเลย
แต่ถ้าใคร
ก็ยิ่งกลายเป็นดีก็เลิศไปหนัก
ก็เลิศเออก็ยิ่งเลิศ
เพราะว่า คนจะได้เราก็ไม่มั่นใจว่าล่ามจะแปลได้เท่าที่เราอยากให้แปลไหม
ถูกต้องครับพี่
เนี่ยก็คือมันก็มีสองส่วนนะคะทั้งดีและ
ก็คือแล้วแต่เลยเนาะ
ได้หมดเลยอยู่ที่ตัวเรา
เออ ถ้าไทยได้ก็ไทยแต่ไม่ได้ก็ไม่
ไม่เป็นไรอย่าไปคิดว่ามันเป็นปมด้อย
เป็นไร
เรามีภาษาเป็นของเราชาติไทยมีภาษาเป็นของตัวเองนี่คือข้อดีค่ะ
อืม แต่ถ้าได้ภาษาอังกฤษก็
ก็เอาเลยค่ะเต็มที่
ใช่อ่ะถ้าใครอยากดูชุดว่ายน้ำวันนี้ต้องยังไงครับพี่
ก็ต้อง 3 ทุ่มครึ่งนะคะเปิด PPTV HD 36 นะคะแน่นอนเริ่มต้น 3 ทุ่มครึ่งยาวไปค่ะอย่าลืมโหวตนะคะเผื่อนางงามที่คุณชอบจะได้มีโอกาสได้ wild card 10 คนสุดท้ายแบบไปยืน1รอเลย
FC นะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ